การให้น้ำฝรั่งในช่วงหน้าแล้ง ควรให้น้ำอย่างไร วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองจะพามาดูปัญหาของฝรั่งในช่วงหน้าแล้งนะครับ ที่หลายท่านอาจจะเจอว่าช่วงนี้เองฝรั่งมีทั้งผลแก่ก่อนกำหนดนะครับ ใบเหี่ยวเฉาช่วงที่อากาศร้อนจัดนะครับ แล้วก็สลัดดอกทิ้งในช่วงที่ดอกบานแล้วก็จะสลัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ติดผล ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไรที่เขาเรียกว่ามันหินมากสำหรับคนทำฝรั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ การดูแลต้น การดูแลดอกที่จะทำให้ติดผล ก็ทำได้ยากมาก เพราะว่ามันร้อนจัด แล้ว การให้น้ำเนี่ยก็สำคัญมาก ก็มีสมาชิกถามกันมานะครับว่า ช่วงนี้เราจะทำสถานการณ์ให้มันดีขึ้นยังไงทำให้ต้นฝรั่งของเราเนี่ยมัน สามารถ อยู่ได้แล้วก็มีผลออกมาจำหน่ายในช่วงที่เป็นเรียกว่า ฝรั่งขาดตลาดนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่เขา ทำฝรั่งออกมา แต่ต้องบอกว่า ฤดูแล้งเนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนที่ ไม่ใช่แบบยกล่องนะครับ ที่เขาเรียกว่ามีคลองธรรมชาติเนี่ย เข้ามาเสริมน้ำให้กับต้นฝรั่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ราบเหมือนสวนของผมนี่คือถ้าให้น้ำที่ไม่เพียงพอนะครับ ผลฝรั่งก็จะเหี่ยวนะครับ แล้วก็ต้นเองก็จะเฉาทำให้ต้นอาจจะชะงักในเรื่องของการเจริญเติบโตไป ผมก็เลยเอาปัญหาของผมเองเนี่ยเอามาบอกนะครับ ว่าการแก้ไขที่จะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ย มันสามารถ อยู่ได้แข็งแรงนะครับ ต้นไม่เหี่ยวเฉา แล้วก็มีดอกมีผลให้เราได้รับประทานหรือจะเก็บไปขายเนี่ย แก้ไขยังไง ก็เหมือนที่ หลายๆท่านเจอกันนะครับว่าการให้น้ำเนี่ยมันจะต้อง ให้อย่างไร เพื่อให้ต้นเพียงพอนะครับ การให้น้ำถ้าฤดูปกตินะครับที่เป็น ไม่ช่วงที่เขาเรียกว่าไม่ใช่แล้งจัดเนี่ย ผมก็เคยบอกไปแล้วว่าให้น้ำวันละครั้ง แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับใครที่ให้ระบบน้ำอัตโนมัติอยู่เหมือนของสวนผมเนี่ย ผมจะเปลี่ยน timer นะครับก็คือจะให้น้ำเป็นวันละสองครั้งนะครับอย่างของผมเองจะให้น้ำช่วงประมาณแปดโมงเช้านะครับ ถึงเก้าโมงนะครับหนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะให้อีกทีหนึ่งช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้น้ำเนี่ยมันลงไปที่ต้นแล้วก็บริเวณรอบพื้นดินเนี่ยให้มันชุ่มฉ่ำแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่จะทำให้ต้นเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือปุ๋ยเราไม่ควรขาดนะครับถ้าใครอยู่ในช่วงบำรุงต้นนะครับเป็นบำรุงต้นฝรั่งอยู่เพิ่งลงใหม่นะครับก็ ใส่เป็นปุ๋ย ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เพราะว่าช่วงนี้เองเราเร่งในเรื่องของการให้น้ำนะครับ พอให้น้ำมากนะครับในเรื่องของการเจือจางการนำพาของน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ปุ๋ยเราเนี่ยถูก ใช้เร็วขึ้นนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องให้ปุ๋ยเนี่ยที่เรียกว่าให้ทีหน่อยนะครับอาจจะให้ทุกสิบห้าวันแต่ในการให้ของเราเนี่ยเราจะให้ที่ปริมาณไม่ได้มากนะครับเช่น ถ้าต้นเพิ่งปลูกประมาณหนึ่งปีก็ให้ประมาณหนึ่งช้อนแกงนะครับโรยรอบๆโคนแล้วก็ระบบน้ำเนี่ยให้มันพาไปให้ต้นนะครับต้นจะได้ดึงปุ๋ยไปได้นะครับแล้วก็ดึงน้ำไปใช้ทำให้ต้นเนี่ยมันไม่เหี่ยวเฉายิ่งถ้าเกิดใครดู ในเรื่องของการที่เลี้ยง เพื่อให้มันมีผลนะครับ น้ำเนี่ยไม่ควรขาดเลยก็ถ้าเกิดใครปรับ มาใช้เป็นวันละสองครั้งเหมือนที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะช่วยพยุงให้ดอก ฝรั่งของเราเนี่ยไม่ทิ้งยิ่งฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงหิน ของการทำผลนะครับเพราะว่าพื้นที่ราบพอน้ำแห้งปั๊บฝรั่งหงเป่าสือนี่สลัดเลยปกติมันก็สลัดผลอยู่แล้วแล้วยิ่งร้อนเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ เกิดการขาดน้ำเนี่ย ต้นก็จะยิ่งไม่ติดผล ฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยจะเป็นช่วงพีคประมาณมีนาแล้วก็เมษานะครับ มีนาคมกับเมษายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ร้อนมากแล้วก็จะทำให้ฝรั่ง มัน ชะงักแล้วก็จะหยุดในเรื่องของการ มีผลมีดอกมีผลนะครับตรงนี้ก็ มีความเป็นห่วงพอสมควรในการที่จะแก้ไขทำให้วิกฤตเนี่ยมันกลับมาก็คือต้องเสริมน้ำแล้วก็เสริมปุ๋ยให้เพียงพอนะครับวันนี้ผมบอกสูตรที่หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ถ้าปลูกเลี้ยงต้นใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับก็มีสองสูตรถ้าหาไม่ได้ก็ใส่เป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับหรือสิบหก สิบหก สิบหก แต่ถ้าจะเน้นในเรื่องของการบำรุงต้นจริงๆก็เป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปแล้วก็การที่จะทำให้ดินเราอุดมสมบูรณ์ก็คืออย่าลืมใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเก่าลงไปที่ต้นด้วยนะครับก็จะทำให้ ต้นฝรั่งของเราเนี่ยมันได้รับทั้ง ธาตุหลักธาตุรองทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับวันนี้ก็มาฝากกันนะครับสำหรับการให้น้ำ ต้นฝรั่งไม่ให้เกิดการเหี่ยวเฉาเราจะต้องให้กี่ครั้งก็วันนี้ผมได้บอกกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะไม่ได้สรุปมา เป็น รวบรัดมากนะครับ แต่ก็คือเรา พูดจากประสบการณ์ที่เราทำอยู่นะครับ เราก็เลยเอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในทางถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ